สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ทุ่งนานะครับ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้าง บ้านสวนเล็กๆนะครับ ขนาดห้องเดียว 4x4 แต่พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดก็จะประมาณ 8x6 นะครับ ก็เกือบก็ประมาณ 50 ตารางเมตรนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งลงเสาเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ เผื่อว่า กรณีที่ยังไม่มีน้ำประปานะครับ ก็ ใช้วิธีกรองน้ำนะครับ สูบน้ำจาก บ่อปลาขึ้นมา แล้วก็กรองใช้ไปก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ยัง วางแผนไว้ว่าจะขุดเป็นน้ำบ่อนะครับ ซึ่งน้ำตรงนี้นั้นอาจจะไม่ค่อยสะอาดนะครับ ก็ถ้าขุดลึกลงไปอีกหน่อย ก็น่าจะดีกว่านะครับ ก็สูบน้ำขึ้นมาก็กรองใช้ไปก่อน ซึ่งน้ำประปาก็สามารถขอได้ทีหลังนะครับ เพราะว่า ก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นบ้านอยู่ไกลๆนะครับ ประมาณ 300 เมตรได้นะครับ ช่วงนี้ก็ ไถที่เรียบร้อยนะครับ รอหว่านข้าว ซึ่งช่วงนี้ฝนยังไม่มานะครับ แต่ว่า จากกรมอุตุนิยมนะครับ ได้พยากรณ์ได้ก็น่าจะ ประมาณ กลางเดือนหน้านะไม่น่าจะไม่เกินกลางเดือนหน้านะครับ ฝนก็น่าจะมาแล้วนะครับ ซึ่ง 2-3 วันก่อนฝนก็มานิดนึงแล้วก็ หายไปนะครับ หลังนี้ก็คงจะใช้เวลา น่าจะ ใช้เวลานานอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นบ้าน สวนที่จะสร้างเองนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยสร้างไปทีละส่วนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเสาเรียบร้อย งานที่ยากที่สุดก็คือตอน ขึ้นโครงหลังคานะครับ ก็ต้องหาเครื่องปั่นไฟมา เพื่อที่จะเชื่อมโครงสร้างต่างๆนะครับ หลังจากโครงสร้างหลังคาเรียบร้อย งานที่เหลือก็จะ เบาลงหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแค่งาน ก่อฉาบนะครับ แล้วก็ เป็นงานปูพื้นนะครับ ซึ่งตัวบ้านนะครับ ก็ได้ออกแบบไว้เป็น ห้องนอน 4x4 นะครับ ด้านข้าง ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ติดกับบ่อปลานี่ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ ห้องครัวนะครับ ระเบียงก็ 4x4 นะครับ ยื่นออกไปทาง ตะวันตกนะครับ ซึ่ง จะหันหน้าไปทางหน้าผานะครับ ก็จะมีระเบียง ด้านข้างนะครับ ทางทิศเหนือ เป็นด้านที่ติดกับทุ่งนานะครับ เป็นทางเข้า แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ก็จะมีถนน ที่ นำดินมาจากที่ตอนที่ขุด บ่อปลาเนี่ยนะครับนำไปถมไว้ ก็จะเป็นทางเข้ามา ซึ่งคิดว่าเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าน่าจะ เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้นะครับ ก็จะ มาทยอย อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ